สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของรักสามเศร้าเราสองสามสี่คน จะมีกี่คนก็แล้วแต่ก็แล้วแต่นะจ๊ะ มามาดูกันว่าในเดือนพฤษภานี้นะคะ หนึ่งถึงสิบหก พฤษภานี้ความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในรักสามเศร้าของเขาหรือเขามาอยู่ในเศร้าของคุณก็ตาม เรามาดูสถานการณ์แบบนี้กันว่ามันจะไปในทิศทางใดได้บ้าง มากันที่ อ่า ไอ้ธาตุสุดท้ายค่ะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เรามาดูกันซิว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นั้นไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในคุณไปชอบคนมีเจ้าของแล้วก็ตาม หรือคุณมีเจ้าของแล้วเขามาชอบก็ตามไพ่สลับได้สลับกันได้ในการอ่านโอเคไหมจ๊ะมา น้ำกรกฎมีนพิจิกขอดูพลังงานหลักของคุณก่อน พลังงานหลักของคุณเป็นเช่นไรมา อืม เครียดอะเครียดมีความเครียดมีความจิตตกนอนไม่ค่อยหลับกัดกุ้มเรื่องปัญหาต่างๆมากมายที่ถาโถมงานหนักงานเหนื่อยแต่ว่าก็ต้องทนต้องทำอะไรอย่างนี้คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวมีค่าใช้จ่ายมากมายเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องแบกรับหรือว่าคุณเป็นคนที่มีปัญ มีงานหนักงานเหนื่อยหรืออะไรก็ตามเยอะแยะมากมายเลยอ่ะมีงานเก่าๆที่เอาต้องเอามาทำด้วยนะคะโอเคไหมอ่ะมา ไพ่ของคุณใบแรกเป็นเก้าดาบเก้าดาบความเครียดค่ะความเครียดจิตตกนอนไม่หลับมีเรื่องหลายหลายเรื่องที่เราต้องขบคิดแก้ปัญหาหาทางออก นะในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินการงานของคุณยังต้องเหนื่อยอีกนานนะคะ The Chariot เป็นนักสู้นะ คุณเป็นนักสู้นักต่อสู้นักแสวงหาหรือว่างานที่ทำก็ยังเหน็ดเหนื่อยแต่คุณก็อาจจะต้องทนต้องทำต้องบะ ฝ่าฟันบากบั่นไปให้ถึงจุดหมายปลายทางให้ผ่านพ้นเขาเรียกให้ผ่านพ้นแล้วจะผ่านไหมล่ะผ่านสิ ก้าวไม้เท้าเนี่ยคือคนที่แบกรับถ้าถามว่าผ่านไหมกว่าจะผ่านก็กระอักเลือดเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันหนักเหมือนกันลักษณะแบบนั้นบางทีมีสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจในเรื่องของงานค่ะบางคนมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลไปต่างประเทศ การตัดสินใจเดินทางไปทำงานก็ได้นะคะบางคนอยากไปทำงานต่างประเทศหรือบางคนจะย้ายถิ่นฐานจะย้ายถิ่นฐานคุณจะได้เกิด การเดินทางหรือเป็นการเดินทางระยะสั้นๆก็ได้นะคะ อืมไพ่ของการแก้ปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่งเพราะว่าบางคนอยู่ในการอยู่นิ่งๆไม่ดีต้องเดินทางบ่อยๆเขาเรียกว่าการเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน เปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนถ่ายพลังงาน พลังงานของคนบางคนเนี่ย ในคนบางคนให้สังเกตตัวเองดูว่าเป็นคนที่แบบอยู่นิ่งแล้วไม่รวยปะ บางคนอยู่นิ่งไม่ได้ ต้องเดินทาง ยิ่งเดินทางยิ่งรวยอะไรอย่างเงี้ย หรืออย่าอยู่นิ่ง พยายามที่จะเปลี่ยน เขาเรียกเปลี่ยนถ่ายพลังงานเก่าๆ ถ้าเรารู้สึกไม่ดี เปลี่ยน เขาเรียกเปลี่ยนถ่ายพลังงานก็ ย้ายโต๊ะ ย้ายห้อง ย้ายบ้าน ถ้าบ้านถึงขนาดย้ายไม่ได้ก็เปลี่ยนแปลงของในบ้าน เขาเรียกการเปลี่ยน เปลี่ยนถ่ายพลังงาน เช่นเราหันโต๊ะทำงานไปทางนี้ เราก็หันไปทางนู้น เปลี่ยนมุมห้อง เปลี่ยนเตียงนอน เปลี่ยนทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันการเปลี่ยนถ่ายพลังงานเดิมๆที่ไม่ดีให้มันออกไป ซึ่งจะมีพลังงานใหม่ๆหมุนเวียนเข้ามานะจ๊ะ มีเกณฑ์ของการจะได้รับ โอกาสดีๆในการทำงาน ขอให้ตัดสินใจดีๆเถอะ ขอให้ตัดสินใจดีๆ เพราะว่าการการตัดสินใจของคุณนะมันมีมันมีสองดาบมาตรงเนี้ย มันมีเรื่องของการงานเรื่องของชีวิต มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจ ตัดสินใจทำอะไร ตัดสินใจเลือก อย่ามัวแต่นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้ อย่ามัวแต่โนคิดอ่ะ มันเหมือนคิดพายเรือในอ่างน้ำจะไปจะทำไม่ทำจะไปไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีไพ่ของแบบนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าไพ่แบบนี้ปรากฏเนี่ย มันตัดสินใจไม่ได้ มันก็เหมือนพายเรือในอ่างน้ำ เพราะฉะนั้นถ้าคุณตัดสินใจได้ ตัดสินใจที่จะเลือกเดิน ไม่ว่าจะมันจะเป็นอะไรใหม่ๆที่คุณไม่เคยกระทำก็จริง หรือว่าจะเป็นอะไรก็ตาม คุณต้องออกไปจากตรงนี้ให้ได้ แล้วคุณจะผ่านพ้นไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ ให้ระวังเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักคดีความมาจากตัวเองหรือมาจากคนอื่นก็ได้นะจ๊ะให้ระวังเรื่องของจุดจุดนี้ เหมือนคุณพยายามเครียดเครียดนะอยู่กับความทรงจำอยู่กับความคิดหมุนเวียนเก่าๆอะไรเก่าๆเรื่องราวเก่าๆหาทางออกไม่ได้เพราะว่ายังคิดซ้ำไปวนมาวนมาซ้ำไปแบบเนี้ยนั่นแหละการคิดแบบนี้แล้วก็ไพ่ที่ผ่านมาอย่างชีวิตคุณก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันชีวิตมีขึ้นมีลงค่ะอดีตที่ผ่านมาเป็น The World เนี่ยเขาเรียกว่าชีวิตของคนเรามีขึ้นมีลงเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็โชคดีเดี๋ยวก็เจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถจะทำได้กับอะไรก็ตามถ้าคุณตัดสินใจได้ก็จริงนะคะ ในเรื่องของความรักอาจารย์มองไม่เห็นในเรื่องของความรักคุณสักเท่าไหร่จริงๆนะบางคนเป็นรักทางไกลต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมแล้วรักเนี้ยก็มันมีการเดินออกไปแล้วล่ะอาจารย์มองอ่ะมันห่างๆกันแล้วล่ะห่างๆกันนะจ๊ะแล้วคุณจะต้องตัดสินใจในความรักความสัมพันธ์นี้ว่าคุณจะไปต่อหรือเราจะสามารถแบกรับกับปัญหาตรงนี้ไปได้ไหมบางทีคุณคิดว่าการอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนเราไม่เหมือนเราเป็นผู้กระทำอยู่ฝ่ายเดียวเป็นผู้ทุ่มเทเป็นผู้กระทำเป็นผู้แก้ปัญหา จะรักก็ไม่ได้จะเลิกก็ไม่ได้อารมณ์ประมาณนี้มันทำให้คุณรู้สึกแบบเครียดจิตตกนอนไม่หลับเป็นความทุกข์ทั้งเรื่องงานก็ทุกข์ทั้งเรื่องใจก็ทุกข์เป็นความทุกข์ที่มันถาโถมเข้ามาเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกตัดสินใจซะ ตัดสินใจหนึ่งถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือซับซ้อนคุยกันเคลียร์กันตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้กับความรักความสัมพันธ์เพราะว่า ถ้าคุณยังลังเลในการตัดสินใจมันมีแต่ความหม่นหมองมีแต่ดราม่ากับชีวิตซึ่งไม่ทำให้ชีวิตเราดีค่ะอะไรก็ตามถ้าตัดสินใจไปแล้วคือจะเอายังไงก็เอาไปอ่ะคือเข้าใจไหม ลักษณะของของ คือจะเอายังไงก็เอาอะไรอย่างเงี้ยประมาณเหมือนเหมือนแบบว่า อ่าจะไปต่อก็ไปจะเลิกก็เลิกอารมณ์นี้มันถึงจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นอย่าเครียดมาก มองดูแบบนั้นบางทีเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆหรือความรู้สึกเก่าๆมันทำร้ายคุณเรื่องราวเก่าๆคือปัญหาเก่าๆเดิมๆที่คุณมีอยู่นั่นแหละพอมันมันเหมือนเราต้องกลับไปขบคิดต้องกลับไปแก้ไขหรืออะไรก็ตามมันอยู่ในภวังค์ของเอาไงดีเอาไงดีแบบนี้ค่ะและสิ่งเก่าๆมันย้อนกลับคืนมาก็อยากจะมีความสุขเหมือนกันแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดสมมติการกลับมาถ้าเขามาง้อหรือการกลับมาเราคงมีความสุขมากกว่านี้จริงๆมันไม่ใช่หรอกถ้ามีความสุขมีความสุขไปแล้วนี่คือพลังงานของคุณในด้านของความรักอาจารย์ไม่แน่ใจว่าในความรักของคุณเนี่ยมันมันเกิดอาการกลับไม่ได้ไปไม่ถึง มันเหมือนห่างกันแล้วอะกับใครบางคนในที่เนี้ยอืมที่เป็นเติร์ดหรือว่าใครบางคนติดภาระ มีทะเบียนสมรสอยู่ตรงนี้ก็ได้นะจ๊ะคนที่คุณดีลด้วยอาจจะเป็นราศีกุมนะจัสติกราศีตุลกรอ่ากรกฎค่ะไปดูคนที่คุณรักกัน คนที่คุณรักค่ะ ชีวิตเขาเป็นไงคนที่คุณรักเนี่ยชีวิตเขาเป็นไง The Lover นั่นไงเขามีรักซ้อนหรอเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าคุณคนที่คุณไปดีลด้วยเขามีรักมากมายรักที่เขาไม่เลือกรักตัวเองนั่นไงรอบรอบตัวเลยหนึ่งคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วค่ะสองไปดีลกับคนที่เขามีรักเยอะแยะเป็นคนมากรักหลายใจหรือเปล่า ชีวิตเขาเป็นไงเหรอ คุณอาจจะดีลกับคนที่เขาไปไปกับกับไปไปกับกับอยู่เสมอเป็นคนที่เด็กกว่าด้วยแล้วเขาบอกว่าเรารักกันคุณกับเขารักกันแต่ว่าความสัมพันธ์ที่เขาเองก็คิดเหมือนคุณแหละเขาคิดว่าเขาทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจแต่เขาไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยเขาก็เบื่อความสัมพันธ์แบบนี้เป็นอย่างมากเหมือนจะรออะไรอยู่เลยมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแต่คนใหม่ๆยังไม่ใช่คำตอบที่ดีของเขาซึ่งเขายังไม่ได้หลุดพ้นจากวังวนของ ของชีวิตตรงนี้น่าจะมีปัญหาในเรื่องของความรักหรือตัวเขาเองอาจจะทะเลาะกับครอบครัวก็ได้ถ้าเขามีครอบครัวเราเขาก็ทะเลาะกับครอบครัวนะจ๊ะเป็นความรู้สึกที่ไปไปกับกับไปไปกับกับกับครอบครัวบางคนบอกเลิกกันแล้วแต่จริงๆก็ยังไม่ได้เลิกอารมณ์นี้คุณอาจจะดีลกับเมถุนค่ะราราศีกุมนะจ๊ะอ่ะไปดูเขาสิ เขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักเนี่ย น้ำกรกฎมีนพิจิก เขาคิดยังไงกับคุณ ในความรู้สึก คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา เรามาดูกัน เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง หรือว่าเขาจะทำยังไงกับเรา อ่า มาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับคุณก่อน ความคิดของเขา เขาน้อยใจ เขาเป็นคนขี้น้อยใจ หรือเป็นคนเซนซิทีฟสูงมากๆ เขานิ่งๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ Six of Cups คิดถึงแลดูออก รักแลดูออก แต่เขามองว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คุณคนที่คุณไปดิวด้วยก็อาจจะมีครอบครัวแล้วนะ หรือคุณมีครอบครัวก็ไม่รู้นะ มันมีความรู้สึกว่าเขาเองพยายามต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรค พยายามแก้ไขปัญหาต่างๆในตลอดระยะเวลาที่เราคบกันเนี่ย มันมีปัญหาซึ่งเขาพยายามพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ แต่สิ่งที่เขาคิดได้คือความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย ต่อให้ประคับประคองแค่ไหนก็สู้ไม่สู้ใจของคนที่คุณคุณมีอยู่ คุณอาจจะเขาอาจจะมองว่าตัวเขาเอง มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวเขาเองอาจจะมีครอบครัวแล้ว และเขาก็ยังคงมันเลือกไม่ได้อะเขายังคงมีครอบครัว ในครอบครัวในเหตุและผลของเขาคือเขาต้องทำอะไรกับครอบครัวแล้วก็ต้อง ต้องต้องต้องอยู่ตรงเนี้ยเขายังต้องอยู่ในครอบครัวแหละบางคนอาจจะเลิกกันแล้ว แต่เลิกกันแบบต้องดูแลลูกร่วมกัน ยังแยกตัวออกมาไม่ได้ อยู่กันเหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่เนี่ยคือปัญหาอุปสรรคในความสัมพันธ์หรือเปล่าแต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมก็คิดถึง หรือในบางคนอ่ะ ในบางคนก็อาจจะคิดว่าเขาอยากจะกลับไปคืนดีกับครอบครัวก็ได้ในบางคนนะนะ เออ อารมณ์นั้น เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดถึงคุณแหละ อารมณ์นี้ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขาคะ น้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา แปดเหรียญ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา เป็นคนที่เขาคิดว่าสามารถจะเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดหายได้ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็กลับไปเจอปัญหาเดิมๆ มันเติมเต็มได้เฉพาะช่วงแรกๆเท่านั้น หลังจากนั้นมันไม่ได้เติมเต็ม มันกลับเป็นปัญหาซ้ำปัญหาซาก ปัญหาที่เขาเคยเจอเคยเจอก็เลยเป็นปัญหา มันเติมเต็มได้ช่วงใหม่ๆ คุณเป็นคนที่เติมเต็มเขาได้ในสิ่งที่เขาขาด แต่ตอนนี้มันไม่ใช่การเติมเต็ม มันเป็นการซ้ำเติมมากกว่า คุณอาจจะดีลกับพิจิกค่ะ อืม คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา เป็นคนที่เติมเต็มนั่นแหละ เป็นคนที่ให้กำลังใจ เป็นคนที่สามารถที่จะหล่อเลี้ยงให้เขาก้าวเดินไปข้างหน้าต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรค เพียงแต่ว่าตอนนี้พอพอมันมันเติมไม่เต็มแล้ว มันไม่ใช่ช่วงใหม่ๆที่มันเติมไม่เต็ม พอลักษณะของการเติมไม่เต็มเกิดขึ้น ก็อาจจะเป็นการซ้ำเติมแผลเดิมก็ได้นะจ๊ะ เขาอยากไปต่อหรือพอแค่นี้คะ เขาอยากไปต่อหรือพอแค่นี้คะ ห้าดาบทะเลาะกันเหรอคะ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีเงินมีของมีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องด้วยนะ การ support ใจ support เงิน support ในเรื่องต่างๆ อืมเขาอยากไปต่อแต่พอแค่นี้เหรอ จริงๆอ่ะเขาอยากจะโฟกัสกับงานกับเงินมากกว่า เขา อยากไปต่อไหมจริงๆก็อยากไปต่อสิ แต่การไปต่อนั้นต้องไปต่อแบบว่ามีความสุข ไม่ใช่มี ไม่ใช่การไปต่อแล้วมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเจ็บ มันเติมไม่เต็มมันเหมือนเป็นการซ้ำเติมอย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้เขาอยากจะทำงานค่ะ โฟกัสงานโฟกัสเงินมากกว่า เขาอยากไปต่อไหมมันสามดาบอยู่ตรงนี้นั่นนะห้าถ้วยไอ้ห้าเหรียญสิบดาบ จริงอ่ะมันเจ็บไม่อยากต่อแล้วมั้งไม่อ่ะ แต่การเขาที่เขาคิดหนึ่ง คือถามว่าอยากไปต่อไหมในความรักความสัมพันธ์ที่มันดูแล้วมีความสุขก็อยากไปต่อนะ แต่ถ้าในบางความสัมพันธ์ที่เรามีกันและกันยิ่งเจ็บกว่าเดิม หรือยิ่งทุกข์กว่าเดิมเนี่ย มันก็ไม่ได้อยากไปต่อโอเคปะคุณอาจจะดีลกับ Hermit ราศีกันย์ดินพฤษภกันย์มังกรอ่ะ อ่า เขา จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหม เขาจะทำอย่างไรไหมคะ King of Wands ค่ะ King ถือไม้เท้าเงียบๆ นิ่งๆ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองแต่เขาหันหลังแล้วนะ ไม่หรอกเขาทำจนเขาบอกว่าบางทีในความคิดของเขานะ เขารู้สึกว่าเขาทำสิ่งต่างๆที่ผ่านมาจนหมดแล้ว แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าคุณก็ไม่ยอมรับในสิ่งที่คุณไม่ทำหรือเรียกว่าการเอาชนะค้าคาน เขาคิดว่าความคิดเขาถูกและคุณคิดว่าความคิดคุณถูกเช่นเดียวกันในการกระทำนะ เขาบอกว่าทนมานานกับความรักความสัมพันธ์นี้ แต่เขาก็ทนเพื่อความรัก เขาก็อยากปรับใจกับคุณนั่นแหละ เขาจะทำอะไรไหม เขาอยากกลับมาขอกันดี เขายังอยากจะมีความรักนี้ เขายังอยากจะมีเรา เขายังอยากจะมี กันและกัน เพียงแต่ว่าการมีกันและกันเนี่ย จะต้องไม่มีข้อถกเถียง จะต้องไม่มีดราม่ากับชีวิต ไม่มีการเอาชนะซึ่งกันและกัน อารมณ์นี้นะจ๊ะ คุณอาจจะดิวกับสิงห์ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้ direct message ที่เขาอยากบอก เขาอยากบอกบอกว่าอะไร ไม่อยากทะเลาะด้วยค่ะ หรือว่าเขาอยากเอาชนะ หรือว่าคุณต้องการเอาชนะ ไพ่ของการทะเลาะ บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆจนเรื่องใหญ่โต เอาเก็บมาขบคิดทำให้เป็นปัญหาบานปลายใหญ่โต เขาอยากให้คุณอยู่ตรงนี้จริงๆนะ อืม เขาอยากให้อยู่เพราะเขารักคุณ direct message ของเขาคือความรัก เขาบอกว่าทนทนกันหน่อยได้ไหมอะอย่าเอาชนะค้าคาน อย่าคิดว่าความคิดของตัวเองถูก เพราะฉะนั้นทนทนกันหน่อย กับความรักความสัมพันธ์ถึงแม้มันจะเหนื่อยกับบุคคลที่สาม ในที่นี้น่าจะมีปัญหาเพราะบุคคลที่สาม ที่รู้สึกว่ายืนอยู่ตรงนี้แล้วไม่มีตัวตน เพราะฉะนั้นใครบางคนในที่นี้ที่มีเจ้าของแล้วเนี่ย ก็คงไม่สามารถจะจัดการปัญหาของเจ้าของตัวเองได้ อีกคนหนึ่งที่ก้าวเข้ามาอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ดก็รู้สึกว่า เรายืนอยู่ที่ที่ไม่มีตัวตน สิ่งที่เราอยู่เราบอกว่าเรารักกันแต่เราไม่มีสถานะและไม่มีตัวตนเลย อารมณ์นี้ อ่ะถ้าคุณฝากบอกเขาได้คุณจะฝากบอกอะไรเขาค่ะ คุณเหนื่อย คุณอยากจากไป บางคนห่างกันนานแล้วล่ะ แต่ก็ความห่างกันนั้น ก็ยังคงความผูกพัน ยังคงความคิดถึง ยังคงคิดถึงเรื่องราวที่เราเคยมีกันและกันนั่นแหละ แต่ว่าพอคิดถึงทีไร มีสิบถ้วย มีสิบเหรียญเข้ามา คิดถึงทีไร มันมีบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้องจริงๆนะ ใช่ มีบางคนเพิกเฉยต่อปัญหา ในบางคนรู้ว่าปัญหามีปัญหาแต่ไม่แก้ไข ไม่อธิบาย ไม่พูดอะไร ไม่ตัดสินใจ และนิ่งๆ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น นั่นแหละค่ะ คุณเองก็อยากให้เขากลับมาแหละ แต่บางครั้งคุณก็ไม่รู้จะทำไง เพราะบางคนก็พยายามแล้วนะ พยายามทำ พยายามง้อ พยายามขอคืนดี แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ ทำท่าจะไป และเขาก็ ทำท่าจะเลือกคนอื่นด้วยแหละ อารมณ์นี่อ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยจ้า ขอไพ่แนะนำให้คุณสักหน่อย กับความรักนี่จ้ะ บางทีในความรักความสัมพันธ์ที่เป็น third คุณก็ต้องรู้ว่าในความเป็น third นั้น เราสองคนก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้กับความสัมพันธ์นั้นหรอก รักสามเศร้ามันไม่ได้มีความสุขสักที่เดียวเลย ไปอยู่ในความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม ถ้าเป็นรักซ้อนรักสามเศร้า รักที่มีคนมากกว่า สองคนมันไม่มีอะไรดีแน่นอนนะคะไพ่แนะนำว่าอะไรกลมเกลียวค่ะ <laughs> ความความสามัคคีค่ะ ความสามัคคี อ่าเขาเรียกว่า ความสัมพันธ์ที่มัน คุณจะต้องเอาชนะกับ กับ เขาเรียกว่าอะไรเอาชนะกับอุปสรรคและปัญหาที่คุณมีให้ได้นะคะ ในคนบางคนกำลังจะไปเริ่มงานทำงานอย่างมีทีมเวิร์กเพื่อให้ได้ความสำเร็จกับการทำงานนั้นสำคัญนะคะ กำลังวังชา มันมันเป็นความรู้สึกของอารมณ์ที่แบบ บางทีถ้าคุณบอกว่าไปโฟกัสกับเรื่องของเรื่องของงานการคงดีนะคะ ช่วงนี้ก็มี passion ดีนะ ตัวคุณเองมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่มี มี มีพลังในการที่จะทำงานมากกว่าจะไปเน้นหนักในเรื่องของความรัก เหมือนตัวคุณเองนะวางความรักลงแล้วล่ะ แล้วพยายามไปมุ่งมั่นกับการทำงาน หรือคุณอาจจะได้รับ เกณฑ์ของการได้รับงานใหม่ๆทำงานอย่างเป็นทำงานอย่างเป็นทีมโชคลาภเงินทองงาน ดีเหมือนกันไพ่จากที่มองสามอ่าห้าใบที่อาจารย์เปิดขึ้นมาเนี่ยอย่าทะเลาะกันเลย ไม่ว่าจะมีเหตุผลใดๆที่คุณทะเลาะกันก็ลองมาพูดจาเจรจาหาทางออกร่วมกันดีกว่าการทะเลาะกันไม่ได้ช่วยอะไรแล้วก็ไปโฟกัสกับงานเงินชีวิตน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในไพ่ใบนี้บอกเพราะไพ่ที่แนะนำไม่ได้แนะนำออกมาทางของความรักเลยนะไพ่แนะนำออกมาทางของ รักพักไว้ก่อนแล้วไปเน้นหนักในเรื่องของการทำงานที่คุณจะต้องทำคุณจะต้องรับผิดชอบคุณจะต้องประสบความสำเร็จและไปให้ถึง ไพ่แนะนำเป็นแบบนี้นะจ๊ะอืมมันมองถึง อืม รักพักไปก่อนอ่ะอย่าไปโฟกัสกับเรื่องรักทั้งหมดในชีวิตเราอาจจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายเรื่องรักไม่ใช่เรื่องทั้งหมดของชีวิตนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ที่ฉันบอกด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ แอส ไอ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ